ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีวันที่ 4 นะครับ 4 กรกฎาคม พศ 2566 นะครับผมมาพบกับเครื่องเสียงมือ2นะครับผมร้านรามสูร chanal นะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมสินค้าช่วงนี้นะครับผมจะมีค่อนข้างเยอะนะครับพี่น้องครับผมก็จะค่อยๆทยอยเช็คแล้วก็มานำเสนอนะครับพี่น้องกันนะครับผมครับผมส่วนท่านไหนที่เข้ามาที่ร้านเด้อพี่น้องช่วงนี้นะครับผมยังไม่สะดวกจริงๆนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่เลยครับผมส่วนมากมาแวบๆแล้วก็หายนะครับผมท่านไหนต้องการสินค้านะครับชิ้นไหนต้องการใช้ด่วนๆนะครับเป็นพิเศษก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับผมอันไหนพอเช็คให้ด่วนๆนะครับก่อนได้ก็จะพยายามทำให้พี่น้องนะครับผมอันนี้ก็ พี่น้องก็พูดคุยสอบถามกันได้เด้อสำหรับท่านที่ต้องการใช้นะครับสินค้าตัวไหนที่ด่วนๆนะครับผมมีงานด่วนมีอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะครับผมถ้าผมมีเวลาได้เข้ามาร้านนะครับก็จะมาเช็คให้ท่านก่อนนะครับเป็นกรณีพิเศษได้นะครับผมครับผมวันนี้ก็จะมานำเสนอพี่น้องนะครับผมต่อเช็คแล้วนะครับผมบางส่วนนะครับผมบางส่วนยังไม่ได้เช็คก็อย่าเพิ่งสอบถามกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจากตู้นี้ก่อนนะครับผมตู้เป็นตู้ของค่ายอารันนะครับอารันออดิโอนะครับผมตัวนี้นี่ครับครับผมตู้สวยๆเลยนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้15มิลนะครับไม้อัดแท้15มิลนะครับนี่ครับมีหูจับเหล็กนะครับผมตัวนี้ตะแกรงปั๊มนะครับพร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ครับผมเป็นมาจากของค่ายอารันเลยนะครับผมพี่น้องครับผมมาจากของค่ายอารันเลยนะครับแต่ตัวนี้นะครับผมพี่น้องเขาจะต่อไว้เป็นกลางต่างหากแหลมต่างหากเลยพี่น้องท่านไหนเอาไปใช้แบบสองทางก็ครับผมไปต่อพ่วงเอานะครับผมอันนี้ไม่มีเวลาให้จริงๆนะครับผมตัวนี้ก็คือเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับดอกดังทุกตัวนะครับผมแต่เจ้าของเดิมเรียกเป็น3ทางนะครับตัวนี้ก็ราคาพิเศษพี่น้องใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับเนี่ยครับดอกที่สวยเลยพี่น้องนี่ครับผมตู้ก็สภาพสวยนะครับสภาพสวยกิ๊กเลยนะครับนี่ครับผมของค่ายอารันออดิโอนะครับผมแล้วก็ Power Amp นะครับ Power Amp นะครับอารัน Audio Sound นะครับตัวนี้ก็ 12 นิ้ว 15 นิ้วข้างละ 2 ดอกนะครับสามารถขับเบสได้เด้อพี่น้องนี่เบส15 นิ้วนะครับผมได้ข้างละ 2 ดอกนะครับตัวนี้ก็แท่นละ 2,800 บาทนะครับ 2,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยนะครับสภาพสวยๆพี่น้องครับผมตรวจสอบให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็มาดูที่ดอกลำโพงนะครับผมดอกลำโพง 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้ว 200S นะครับ E 200S นะครับมีทั้งหมด 6 ดอกนะครับนี่ครับเป็นดอกเดิมๆเลยพี่น้อง ครับผม นี่ครับดอกเดิมๆสวยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงคอนะครับ ครับผมการทำความสะอาดอาจจะไม่ค่อย 100% นะพี่น้องเพราะว่า <laughs> สินค้าเยอะจริงๆนะครับผม นี่ครับผมมีทั้งหมด6ดอกนะครับผมดอกละ 1,000 บาทนะครับดอกละ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับ ดอกละ 1,000 บาทพร้อมจะส่งนะครับเป็นดอกเดิมๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับสวยๆนะครับผมแล้วก็แหลมตอง8นะครับแหลมตอง8นะครับนี่ ครับผมสวยกิ๊กเลยนะครับผมมีทั้งหมด8ตัวนะครับ แหลมตอง8นะครับมีทั้งหมด8ตัวนะครับท่านใดสนใจเด้อครับผม จัดให้ราคาพร้อมส่งพี่น้องครับผมดอกละ480 บาทนะครับดอกละ480 บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยนะครับ ดอกละ480 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับตัวนี้ ครับผมท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมแล้วก็ดอก12 นิ้วนะครับผม 300S นะครับ12 นิ้ว 300S พี่น้อง นี่ครับผมก็สภาพสวยๆเดิมๆเหมือนกันพี่น้อง ครับผมตัวนี้ก็เดิมนะครับตัวนี้ก็เดิมเด้อพี่น้องครับผมแต่หมวกมันหลุดนะครับหมวกหลุดหมวกขาดออกไปนะครับนะครับเป็นดอกเดิม 100% นะครับตัวนี้ครับผมลองแล้วนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ครับผมพี่น้องก็หาหมวกใส่เอาเด้อพี่น้องนี่หาซื้อหมวกใส่เอานะครับดอกนี้นะครับผมท่านไหนรับนะครับดอกนี้ท่านไหนรับนะครับ 1,200 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับดอกนี้ 1,200 บาทพร้อมส่งนะครับผมส่วนดอกนี้นะครับ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งเด้อต่อดอกนะครับผมอันนี้ขอเน้นนะครับเฉพาะลูกค้านะครับ ที่ ซื้อออนไลน์นะครับก็คือซื้อส่งนะครับผมก็คือถ้าจะเข้ามารับเองที่ร้านนะครับช่วงนี้ไม่สะดวกจริงๆนะครับผมขอท่านที่สะดวกโอนนะครับแล้วก็แบบส่งก่อนนะครับผมส่วนท่านที่จะเข้ามาเลือกชมสินค้าที่ร้านนะครับอันนี้ขอเวลาผมอีกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะ ครับผมค่อยๆทยอยนะครับผมมาลงให้พี่น้องดูนะครับก็สามารถเปิดให้พี่น้อง ได้เลือกชมที่ร้านได้นะครับและก็ท่านไหนต้องการลองนะครับต้องการที่จะทดสอบเสียงนะครับก็ยินดีครับผมขอครับผมให้เคลียร์พวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่า บางท่านนะครับอยากมานะครับ อยากมาชมสินค้าแล้วก็ให้ผมลองให้นะครับช่วงนี้บอกเลยไม่สะดวกจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยได้อยู่ร้านนะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆก็ ระเกะระกะนะครับตอนนี้นะครับผมยังไม่สะดวกจริงๆนะครับอันนี้ต้องขออภัยนะครับพี่น้องด้วยเด้อครับผมและก็มาที่นะครับผม power mix นะครับผม power mix นะครับ Pro Eurotech นะครับ power mix Pro Eurotech นะครับตัวนี้เป็นรุ่น PMX 808 DSP นะครับผมตัวนี้ Effect 16 โปรแกรมนะครับ นะครับผมเป็นมิกเซอร์เป็น power mix นะครับขออภัยนะครับเป็น power mix นะครับ นี่ครับผมช่องลำโพงก็จะเป็นแบบ jack phone นะครับผมตัวนี้ลองแล้วนะครับใช้ได้ปกตินะครับดังทั้งสองข้างนะครับผมเป็น power mix นะครับพี่น้อง power mix นะครับมี equalizer ในตัวนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะครับผมตัวนี้ ผมเช็คแล้วนะครับผมไม่ดังอยู่หนึ่งช่องเด้อพี่น้องนี่ช่องที่3นะครับนอกนั้นก็ปกติหมดนะครับ 1,600 บาทพอพี่น้อง 1,600 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ 1,600 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมไม่ดังหนึ่งช่องนะครับช่องที่ไม่ดังผมเอา สายไฟนะครับผม mark ไว้อยู่นะครับพี่น้องถ้าไปใช้งานก็ดึงสายไฟตรงนี้ทิ้งนะพี่น้องเพราะตัวนี้ผม mark นะครับเพื่อที่จะให้ผมได้จำได้เฉยๆนะครับพี่น้องครับผม นี่ครับ 1,600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับแล้วก็มาที่ power amp นะครับผม PN SSK นะครับ PN SSK นะครับตัวนี้ เป็น power amp นะครับ L 3,600นะครับผมตัวนี้ก็จะหน้าตาคล้ายๆกับ Royal นะครับ L 3,600นะครับผมหม้อแปลงใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยพี่น้องนี่ครับผมหม้อแปลงใหญ่ๆเลยนะครับ ครับผมใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้18นิ้วข้างละ2ดอกนะครับอิ่มๆเลยนะครับผมPN นะครับ Power Amp PN นะครับ L 3,600นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับพี่น้องแล้วก็มาที่ Power Amp คมสันนะครับคมสันตัวนี้เป็นรุ่นเทอร์โบ 1,800นะครับคมสันเทอร์โบ 1,800นะครับตัวนี้ก็18นิ้วข้างละ2นะครับสบายๆนะครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยนะครับพี่น้องแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม ACM Audio นะครับ ACM Audio นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับผมสภาพภายในนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่น้องนะครับตัวนี้ 6,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ 6,800 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ Power Amp นะครับผม ตัวนี้ เป็น Behringer นะครับผมแต่ครับผมไส้ในน่าจะแก้ไขมาแล้วพี่น้องแต่ก็ใช้ได้ปกตินะครับทั้งสองข้างเลยนะครับตัวนี้ก็12นิ้ว15นิ้วนะครับข้างละ2ดอกนะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับท่านไหนหา Power Amp ราคาไม่สูงนะครับตัวนี้ก็ คุ้มค่าเงินแน่นอนนะครับ18นิ้วข้างละดอกนะครับ12 15ข้างละ2ดอกนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ราคา 3,500 บาทพอพี่น้อง 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผม 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมเดี๋ยวต่อไปจะพาไปดู Power Amp ตัวใหญ่กันบ้างนะครับผม ครับผม Power Amp นะครับผมตัวใหญ่นะครับก็จะมีเป็น Watec นะครับ Watec 3,600 RMS นะครับแล้วก็ Watec 2,000เป็น Bosstec นะครับ Bosstec 2,400 RMS นะครับผมสภาพสวยทั้ง2ตัวเลยนะครับตัว Watec นะครับ 3,600นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น2ฟิวนะครับพี่น้องนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผม Watec จะเป็นรุ่น2ฟิวนะครับผมนี่ครับสภาพสวยนะครับใช้งานได้ปกติ18นิ้วข้างละ 3-4 ดอกนะครับผมส่วน 2,400 ก็18นิ้วได้ข้างละ2ดอกนะครับขับกลางได้เด้อพี่น้องข้างละ 3-4 ดอกนะครับผมตัว Bosstec นะครับ Bosstec Bipolar นะครับ2400นะครับผมแท่นละ 12,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 12,000 บาทพร้อมส่งเลยทั่วไทยนะครับแล้วก็ Watec นะครับ Watec 3,600นะครับรุ่น2ฟิลนะครับ 17,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 17,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งให้พี่น้องเลยทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Kentec นะครับตัวนี้เป็น Switching นะครับผม Kentec นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น 4,000 XP นะครับ Kentec 4,000 XP นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยๆเดิมๆนะครับผม18นิ้วข้างละ 2-3 ดอกนะครับผมราคา 11,500 บาทนะครับผม 11,500 บาทนะครับ ผมส่วนแท่นล่างนะครับผมแท่นล่างเป็น Power Amp นะครับผม CHM นะครับ CHM SK 3600นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยกิ๊กเลยพี่น้องครับผม18 นิ้วได้ข้างละ3ถึง4ดอกนะครับผม 15,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 15,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยทั่วไทยนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับผม CHM นะครับผม 3,600นะครับผมส่วนสินค้าตัวอื่นๆนะครับผมก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยนะครับให้พี่น้องได้ชมเด้อครับผมเอา ทีละตัวก่อนนะครับตัวไหนที่เช็คเสร็จนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Power Amp หน้าลายนะครับ Power Amp หน้าลายนะครับมีของ Music นะครับผม Music นะครับตัวนี้เป็นรุ่น PS นะครับ160นะครับผม PS 160นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น1,000 160 วัตต์นะครับ160 วัตต์นะครับนี่สภาพสวยนะครับสภาพกิ๊กเลยพี่น้องนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้ นี่ครับ ครับผมสภาพกิ๊กเลยนะครับท่านใน ครับผมหาอยู่นะครับหรือว่าอนุรักษ์นะครับยี่ห้อนี้ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับผมราคานะครับผม 2,700 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ Music นะครับ PS 160นะครับ 2,700 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ Power Amp นะครับผม หน้าลายนะครับผม NPE นะครับรุ่น FET นะครับ250นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่250 วัตต์นะครับ250 วัตต์ก็จัดไปราคาเดียวกันเลยพี่น้องนะครับ2,700 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม NPE นะครับ NPE นะครับรุ่น SA 200นะครับผม NPE SA 200นะครับผมพี่น้องอาจจะไม่ค่อยเจอนะครับรุ่นนี้นะครับเพราะว่า ครับผมน่าจะ เลิกผลิตไปนานแล้วนะครับผมแต่ก็ตัวนี้สวยกิ๊กเลยพี่น้องนี่สภาพใหม่เอี่ยมเลยครับผม ท่านใดสนใจเด้อตัวนี้นะครับผม ครับผมเป็นของค่าย NPE นะครับ นี่ครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้ครับผมราคานะครับผมแท่นละ 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาทนะครับผม ไมNPE นะครับผม SA 200นะครับผมนี่ครับเป็นรุ่นคลาสสิกนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับท่านไหน หาอยู่ท่านไหนสะสมเด้อตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผมชินกิว่านะครับชินกิว่า S 5000นะครับ ชินกิว่า S 5000นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ12 15ข้างละ2ดอกนะครับ18ข้างละ1ดอกนะครับตัวนี้ 3,500 บาทนะครับผมสำหรับซิงกิว่า S 5000นะครับและส่วนซิงกิว่านะครับผม S 1600นะครับตัวนี้ 2,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผม นะครับผมท่านไหนหา Power Amp นะครับคลาสสิกนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับตัวนี้ ครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผม นี่ครับสภาพสวยๆเลยนะครับผม ครับผมแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมตู้ลำโพงนะครับหน้าอีกสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าบางตัวก็เช็คแล้วนะครับผม ครับผมมาดูตู้นะครับ ผมตู้ เจบินนะครับตู้ เจบิน 18 นิ้วนะครับตู้ เจบิน 18 นิ้วนะครับ ดอกสภาพสวยด้วยพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เป็นตู้เก่าเก็บนะครับ ตู้เก่าเก็บนะครับลองแล้วใช้งานได้ปกตินะครับ ผมตัวนี้ยังไม่ได้แกะดูนะครับ ว่าเป็นดอกตัวไหนนะครับ แต่เป็นดอกเดิมนะครับ ดอกเดิมทั้ง2ใบเลยนะครับ จะเป็นดอกรุ่นนี้นะครับ2ใบนะครับ แล้วก็ดอก MF นะครับ2ใบก็สภาพสวยพี่น้องนี่สภาพใหม่เหมือนกันนะครับ ทั้ง2ใบเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผม พี่น้องท่านไหนสนใจเด้อครับผม ตู้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ตู้ค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมเป็นไม้อัดแท้นะครับ เป็นไม้อัดแท้15 มิลนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอนพี่น้องนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอนสวยๆแบบนี้เลยนะครับท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้เสียงดีครับผมพี่น้องครับผมเป็นตู้เก่าเก็บนะครับ เก่าเก็บน่าจะ10 ปีที่แล้วนะครับ ผมแต่สภาพไม่ผุไม่บวมนะครับ ตู้สภาพสวยนะครับ ไม่ผุไม่บวมเลยนะครับ มีหน้าผ้านะครับ มีหน้าผ้าให้นะครับ ดอกสภาพนี้ทั้ง2ดอกเลยครับผมจะมีรุ่นนี้2ดอกแล้วก็รุ่นนี้2ดอกนะครับ ผมท่านไหนสนใจเด้อราคาพร้อมจะส่งนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ส่วนท่านไหนที่มารับเอง ผมคิดแค่ใบละ 1,500 บาทนะครับ แต่ต้อง นัดเวลากันให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ว่างตลอดนะครับ ผมก็ถ้าจะเข้ามารับจริงๆนะครับ เดี๋ยวค่อย นัดเวลากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ครับผมจะเข้ามารับนะครับ ผมแต่ไม่มีเวลาลองให้จริงๆเด้อพี่น้องอันนี้ขออภัยจริงๆนะครับ ผมเพราะว่าจะให้มาไล่ลองให้แต่ละตัวอันนี้ไม่สะดวกจริงๆนะครับ ต้องขออภัยนะครับสำหรับช่วงนี้เด้อครับผมเดี๋ยวให้มาลงตัวทุกอย่างแล้วนะครับ พี่น้องอยากชมตัวไหน อยากลองตัวไหนนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามารับเองนะครับ ยินดีนะครับที่จะเทสให้นะครับ ผมทดสอบให้จนกว่าพี่น้องจะพอใจนะครับ และค่อยซื้อขายกันนะครับ ส่วนช่วงนี้นะครับ สินค้ามันเยอะนะครับ อันนี้ไม่สะดวกจริงๆนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นคลิปที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มาลงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่นะครับ ผมแล้วก็ ตู้ 15 นิ้วพี่น้องเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแหลมนะครับ ผมตู้ 15 นิ้วนะครับ ดอก MF นะครับนี่ครับ ดอกไม้เอี่ยมนะครับ พี่น้องแต่ว่าเป็นตู้ ลิ้นพันนี่แล้วครับ <laughs> ครับเป็นตู้เก่าเก็บนะครับ เป็นตู้เก่าเก็บนี่ครับ ดอกเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับผม ครับผม2ดอกนะครับ เป็นตู้ 15 นิ้วนะครับไม้อัดแท้นะครับ ตู้ 15 นิ้วนะครับ ผมเป็น 15 นิ้ว2x2นะครับ15 นิ้ว 2x2นะครับ ตู้ไม่ผุไม่บวมนะครับ ตัวนี้สภาพสวย 100% เลย มีหน้าผ้านะครับ มีหน้าผ้าให้นะครับ นี่ครับผมมีหน้าผ้าให้นะครับ ครับผมตู้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ผมมีสเปคคอนนะครับครับเป็นตู้หน้าผ้านะครับ ตัวนี้พร้อมดอกนะครับ พร้อมดอกครับผมท่านไหนนะครับ สนใจเด้อตัวนี้นะครับ ผมพร้อมส่งใบละ 2,000 บาทนะครับ ผมรับเอง 1,500 เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านไหนสนใจเด้อพี่น้องนะครับ ก็ ส่งได้นะครับ ผมรับเองได้นะครับ แต่ต้องนัดเวลากันนิดนึงนะครับ ผมแล้วก็ เดี๋ยว ตัวไหนพอขายได้เดี๋ยวผมก็จะลงให้พี่น้องดูนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ ผมตู้ออเดอร์6นะครับตู้ออเดอร์6ไม้อัดแท้นะครับผม ไม้อัดแท้20 มิลนะครับหูจับเหล็กคู่นะครับ ตัวนี้ครับผมราคารับเองนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ รับเองนะครับ มี2ใบเด้อตัวนี้นะครับ สภาพสวยนะครับ ค่าส่งทั่วไทยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ใบละ400 บาทนะครับ ผมแล้วก็ ตู้ 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น 18 นิ้วด้วยพี่น้องขออภัยเมื่อกี้ไม่ได้แจ้งนะครับ ตัวนี้ 18 นิ้วนะครับ เป็นออเดอร์ 6 เหมือนกันนะครับ ผมตัวนี้ก็สภาพไม่ค่อยสวยนะครับ สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นไม้อัดแท้นะครับ ผมไม่ผุไม่บวมนะครับ มีหูจับเหล็กนะครับครับผมด้านหน้าก็จะมีต่อนิดหน่อยนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป๊ะอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับท่านไหนรับเองเด้อตัวนี้ครับผมรับเองใบละ500 บาทนะครับ แต่ต้องนัดผมเด้อครับผมใบละ500 บาทนะครับแบ่งปันพี่น้องตัวนี้ แล้วก็ตู้ 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้วฮอลโหลดนะครับ ตัวนี้เป็น2x1นะครับ มีชุดแขวนให้พร้อมเลยนะครับ ผมตัวนี้ก็4ใบ 3,000 บาทพอนะครับ ราคารับเองนะครับ4ใบ 3,000 บาทนะครับ ส่วนท่านไหนที่จะให้ส่งเดี๋ยวผมเช็คราคาให้เด้อสำหรับตู้ 12 นิ้ว2x1นะครับ ผมแล้วก็ มาดูที่ ตัวนี้ก็ 12 นิ้ว2x1นะครับ ของค่าย MR Pot นะครับ 12 นิ้วตะแกรงปั๊มนะครับ นะครับผมเป็นปากโหลดนะครับ ปากโหลดด้านล่างก็จะเป็นใส่แหลมตองแปดได้นะครับ ใส่ปากไลอารีได้นะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ งานสวยๆนะครับกรอบเหล็กนะครับนี่ครับ สวยสวยกิ๊กเลยนะครับ ผมมีฟิลเตอร์ให้พร้อมนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ ครับผมตัวนี้นะครับ ผมราคารับเองนะครับ ผมใบคู่ละดีกว่านะครับ อันนี้มี2ใบนะครับ คู่ละ 3,500 บาทนะครับ คู่ละ 3,500 บาทนะครับ ค่าส่งก็น่าจะอยู่ราวๆใบละ300 บาทนะครับสำหรับตัวนี้เด้อ นี่ครับท่านใดสนใจนะครับต้องโทรมาสอบถามได้นะครับ ผมแล้วก็ตู้เทอร์โบนะครับเทอร์โบ15นิ้ว18 นิ้วนะครับช่วงนี้ลิ้นพันบ่อยนะพี่น้องครับผมเทอร์โบ18 นิ้วนะครับเทอร์โบ18 นิ้วนะครับนี่ครับ ครับผมเป็นขอบเหล็กนะครับ พี่น้องต้องขออภัยด้วยเพราะว่าคลิป ไม่ได้ตัดต่อจริงๆนะครับ ผมอาจจะตะกูตะกักหน่อยนะครับ เพราะว่าสินค้าค่อนข้างเยอะก็ ค่อนข้างเร่งนะครับ กับการทำคลิปนะครับ ก็ค่อนข้างจะรีบนิดนึงนะครับต้องขออภัยพี่น้องเด้อสำหรับท่านไหนที่ รับชมแล้วมัน <laughs> ขัดหูนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเน้นทำคลิปแบบสดๆนะครับทำคลิปสดๆนะครับ พี่น้องจะได้เห็นตำหนิสินค้านะครับ จะได้เห็นร่องรอยสินค้าแบบเต็มๆนะครับ ผมไม่มีทำแบบผ่านแอปแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ ตู้เทอร์โบนะครับ ผมตู้เทอร์โบ18 นิ้วนะครับ ผมนะครับ มีเพจหลังนะครับ ตัวนี้มีเพจหลังนะครับ ตัวนี้ก็ใบละ 1,500 บาทนะครับค่าส่งทั่วไทยก็อยู่ที่ใบละ 400 บาทเหมือนเดิมนะครับ ผมแล้วก็ตัวนี้ตู้แผ่นดินไหวนะครับ แผ่นดินไหว 18 นิ้วนะครับไม้อัดแท้ 20 มิลก็ใบละ 1,500 บาทนะครับ ค่าส่งทั่วไทยก็อยู่ที่ ใบละ ตัวนี้ใบละ 500 บาทนะครับเพราะตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะพี่น้อง ครับผม ครับผมใบละ 500 บาทนะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพและปริมณฑลเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีเด้อพี่น้อง และก็ เดี๋ยวพี่น้องดูอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ตะแกรงผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเก็บไว้ไหนนะครับอ๋อเจอแล้วครับพี่น้องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอลงคลิปนะครับละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใบละ800 บาทเด้อพี่น้องนี่ครับผมเป็นตู้ 12 นิ้วนะครับ2x1นะครับ12 นิ้ว2x1นะครับ มีตะแกรงเหล็กให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ ครับผมใบละ800 บาทนะครับ ผมค่าส่งใบละ300เด้อสำหรับตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ส่งให้ได้นะครับ ผมแล้วก็ rack นะครับ ผม rack compact นะครับ ผมตัวนี้เจ้าของพ่นสีมานะครับ rack compact นะครับเจ้าของพ่นสีมาแล้วนะครับ ตัวนี้ใบละ 2,000 บาทพร้อมส่งนะครับใบละ 2,000 บาทพร้อมส่งนะครับท่านไหนรับเองนะครับ ผมใบละ 1,800 บาทนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 4 8U นะครับผม 8U ลึก 16 นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ 8U ลึก 16 นิ้วนะครับ 2,000 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ 2,000 บาทพร้อมส่งนะครับ ผมรับเอง 1,800 บาทนะครับ ผมแล้วก็ตู้ rack นะครับ ตู้ rack Compact นะครับพี่น้องท่านไหนเกิดทันนะครับท่านไหนเคยเห็นเด้อตัวนี้ครับผมตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Compact นะครับ ครับผมเป็น Compact รุ่นแรกๆนะครับ ที่ทำออกมาเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นของ Compact นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูด้านในนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกนะครับนี่ครับตัวล็อกก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับผมล็อกนะครับ เวลาเปิดนี่ครับ ครับผมตัวนี้มาพร้อมปลั๊กเลยเด้อพี่น้องนี่ครับ พร้อมปลั๊กไฟ NP นะครับผมรุ่น QRP นะครับ 13U นะครับ 13U เด้อตัวนี้ครับผมมีปลั๊กไฟมาให้พร้อมนะครับผม นะครับเป็นกล่อง rack นะครับกล่อง rack ของยี่ห้อ Compact นะครับพี่น้อง ตัวนี้ความลึกก็น่าจะอยู่ประมาณ 19 นิ้วถึง 20 นิ้วนะครับ19ถึง20 นิ้วนะครับ ตลับเมตรผมก็ไม่รู้อยู่ไหนพี่น้อง ครับผมเพราะว่าตอนนี้ ครับผมสินค้าค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็ อาจจะวางไว้ หาไม่เจอนะครับต้องขออภัยด้วยพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ สภาพสวยนะครับ ตัวนี้ท่านไหนรับนะครับ ผม 2,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 2,500 บาทนะครับผมจะส่งให้เลยนะครับผม ครับผมแล้วก็มาดูตู้นะครับ ผมตู้นี้นะครับ ผมน่าจะเป็นตู้สึนามินะครับ ครับผมอาจจะรกหน่อยพี่น้องครับผมต้องขออภัยนะครับ ตู้สึนามินะครับ ตู้สึนามินะครับ มีทั้งหมด3ใบด้วยพี่น้องตู้สึนามิมีทั้งหมด3ใบนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตนะครับ ผมขายแบ่งปันนะครับ ผม ขายใบละ 1,000 บาทนะครับใบละ 1,000 บาทนะครับ2ใบแถม1ใบนะครับอีก1ใบแถมนะครับ3ใบเอาแค่ 2,000 บาทพอพี่น้องนี่ครับ ครับผม3ใบ 2,000 บาทนะครับเป็นตู้สึนามินะครับไม้อัดแท้20 มิลนะครับไม้อัดหนาๆเลยพี่น้องนี่ครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นฝาด้านหลังนะครับ เป็นฝาด้านหลังนะครับ มีสเปคอนเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับสภาพสวยนะครับ ไม่ผุไม่บวมเด้อสำหรับตัวนี้ครับผม3ใบนะครับ 2,000 บาทนะครับครับผม ก็คือใบละ 1,000 บาทนะครับ ซื้อ2ใบแถม1ใบนะครับ ครับผมตัวนี้เฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองได้เด้อเพราะว่า ค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นไม้อัด เป็นไม้อัดรุ่นเก่านะครับ เป็นไม้อัดรุ่นเก่าเป็นไม้อัดแบบตัวหนักนะครับ ครับผมเสียงดีแน่นอนนะครับ ผมตู้สึนามินะครับ18 นิ้วนะครับ ไม้อัดแท้20 มิลนะครับ3ใบ 2,000 บาทนะครับ ผมแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูอีกตู้หนึ่งนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ตู้ 18 นิ้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นออเดอร์6นะครับ เป็นตู้ออเดอร์6นะครับ แต่ว่าเจ้าของไปตัดหน้าออเดอร์6ออกนะครับ ผมทำเป็น J บินนะครับ นี่ครับผมตัวนี้ก็เสียงดีนะครับ ผมลองแล้วก็เสียงดีนะครับ มีตะแกรงให้ครบนะครับ ผมมี3ใบนะครับ ตัวนี้ก็ นะครับสภาพตามนี้เลยพี่น้องสภาพตามนี้นะครับ ผม ด้านหลังก็จะมีนะครับมีรอยถลอกมีรอยแตกนิดหน่อยนะครับ ผมตัวนี้3ใบนะครับ ผม3ใบ3ใบ 1,000 บาทนะครับ3ใบ 1,000 บาทนะครับ ตกไม่ถึงใบละ500นะครับใบละ300นะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับผมด้านข้างเด้อนี่ครับ3ใบ 1,000 บาทพี่น้อง เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับผม3ใบ 1,000 บาทนะครับ นี่ครับ ครับผมสภาพตามนี้เลยพี่น้อง ครับผมมีทั้งหมด3ใบนะครับผม3ใบ 1,000 บาทนะครับตกใบละไม่ถึง400 บาทนะครับตกใบละ330กว่าบาทนะครับนี่ครับ นี่ครับสภาพนี้เลยพี่น้องครับผมเอาไปก็ใช้งานได้อีกยาวอยู่นะครับพี่น้อง ครับ ครับ ครับผมวันนี้ก็ ครับผมให้พี่น้องได้ชมเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับผมเอาหอมปากหอมคอนะครับผมเดี๋ยว วันต่อๆไปนะครับผมมีโอกาสนะครับเช็คแล้วก็จะมาทยอยลงนะครับให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกนะครับผมส่วนสินค้าอื่นๆนะครับที่ผมยังไม่ได้แจ้งอันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เช็คจริงๆนะครับผมก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับท่านไหนยังไม่กดติดตามก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ